คนที่เป็นเมียพี่ป้องนะตรงนี้
เออ
เอาดิ
เออว่ะ
นี่ไงเมียพี่ป้องยืนเต็ม
กำลังเลี้ยงคิว
เลือกเลย
แขนยังไม่เคยได้จับ
เอ
จับเลยค่ะ
อ
อ่ะแลกกัน
ไป
แลกกัน
เอามา
ครับ
อ่ะพูดถึงเอาถาม
ต้องชื่อกันชื่อยาวมากโอเค
ช้าง
ช้าง Unpasteurized Iconic Experience
อันไลฟ์ Iconic
Experience ครับก็วันนี้จะมี4 iconic ที่เราได้สัมผัสเลยนะฮะเครื่องดื่มอาหารบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาเรือแล้วก็คอนเสิร์ตจากวันนี้พี่ก้องมา
อืม เออ
แล้วบอกว่าทั้ง
เออ
7 วันเนี่ยก็จะมีศิลปินแบบเบอร์เป้งๆเลยที่มาก็คือมา enjoy ได้กับบรรยากาศบนเรือด้วยนะฮะดูแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยก็ถือว่าได้บรรยากาศคริสต์มาสครับเมียมาเห็นไหมเนี่ย
เออ อืม อ่ะถาม ความรู้สึกของพี่ป้องหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับเพราะว่ามันเป็นช่วงธันวาคมนะเป็นช่วงเขาเรียกเทศกาล
อ่า
มารุมมาตุ้มอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้จะไปไหนอยาก
ค่ะ
enjoy กับผู้คนบ้างอะไรเงี้ยเราก็มาที่นี่ได้แบบได้ครบทุกอย่างทั้งเครื่องดื่มอาหารนักแสดงนักร้องแล้วก็เรือด้วยครับ
อืม อืมอย่างวันนี้เราต้องสัมผัสกับ iconic หลายๆคนด้วยพี่ป้อง
ครับ วันนี้ก็จริงๆก็เป็นแก๊งเพื่อนช้างกันทั้งนั้นนะที่มานะแจ็คนิกกี้อะไรเงี้ยได้เจอพี่ก้องด้วยไม่ได้เจอพี่แกนานแล้วอยากฟังพี่ก้องร้องเพลงครับ
เออ อืม อืมวันนี้ก็คือเตรียมมาฟังดนตรี
ครับผม
จะได้ยินพี่ป้องร้องบ้างไหม
ต้องร้องเพลงไหม
เออจะได้เห็นพี่ป้องร้องเพลงไหมคะ
ร้ องเดี๋ยวเขาเรือเทียบท่า
เดี๋ยวเรือจอดรอ
ครับ
ค่ะสุดท้ายฝากกิจกรรมดีๆหน่อยฮะ
ครับก็มี7วันเท่านั้นนะครับเห็นได้ข่าวว่าบัตรเต็มแล้วยังไงก็ ต้องปีหน้าไหมปีหน้าจะมีอีกไหมพี่ครับยังไงปีหน้าปีต่อไปต้องรีบจองกันนะว่ากิจกรรมดีๆมีแค่7วันในบรรยากาศช่วงปีใหม่คริสต์มาสอย่างเงี้ยนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับกับนี่นะช้าง Unpasteurized Iconic Experience ครับ
เรื่องพี่ป้องบ้างเมื่อกี้น้องนิกกี้เขายกให้เราเป็นแบบอาจารย์
เมื่อกี้บอกว่าเรา
อาจารย์ของเขา
เป็นห่วงโซ่อาหารเราอยู่หัวบนสุดของห่วงโซ่อาหาร
นิกกี้บอก
เขาบอกอย่างนี้
พี่ควรจะดีใจใช่ป่ะ
ดีใจดีใจ
ไม่ครับก็เป็นพี่น้องกันนานแล้ว
ไม่
ถามว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าเขามีพี่ป้อง
ยกให้เป็น
มันคือเรื่องดีใช่ไหม
เรื่องดีเรื่องดีเรื่องดี
พี่ป้องคิดว่าไงออกจากปากนิกกี้อะครับ
ต้องเป็นเรื่องงานแหละมั้ง
ใช่
ก็ ดีใจครับที่น้องให้เกียรติพี่นะครับแล้วก็ไม่โสดนิ่งเลยเนี่ย จริงๆก็ไม่มีใครอยากโสดหรอกผมว่านะครับอาจจะมีไม่รู้แต่โดยส่วนตัวก็ไม่ได้อยากโสดหรอกถ้าเจอคนที่ใช่หรือช่วงเวลาที่เหมาะสม ยิ้มอะไรอะ เหมือนไม่เชื่อ
จริงไหมคะเขาบอกว่าเราเป็นแบบจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร
ไม่จริงบ้าเหรอก็พูดกันมุกกันไปนะฮะแต่ว่านึกไม่ออกก็โยนให้ผมไอ้นิกอะคือจริงๆก็ผมว่าทุกคนก็คงอยากมีข้อมนุษย์เป็นสัตว์ที่ยังไงก็อยากมีคู่อยากเป็นสัตว์สังคมไม่อยากอยู่โดดเดี่ยวหรอกครับแต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้นมันก็มีหลายอย่างปัจจัยเนาะเจอยังเวลาที่ใช่ไหมอยู่กันได้ไหมบางทีด้วยวัยด้วยแล้วบางทีมันมากกว่า ความรักมากกว่าอะไรมันต้องหลายๆอย่างใช่ไหมนี่
แล้วนางประกาศเลยนะถ้าพี่ป้องไม่แต่งนางก็ไม่แต่งนางจะโสดตลอดชีวิต
มันผูกกันไว้หรือไงไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าเชื่อว่าถ้าน้องเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจเนี่ยไม่รอหรอกไปก่อนแน่นอนนะ
ใช่ไหม
จริงไหมครับเวลาแบบนิกกี้แบบพูดพาดพิงพี่ป้องพี่ป้องจะส่งข้อความไปหาแล้วบอกว่าพูดถึงพี่ให้มันดีๆหน่อย
ไม่ดีหน่อย
ก็ไม่ถึงกับส่งข้อความไปหาครับเวลาเห็นก็โทรเลยครับ <laughs> ก็คือไม่ได้สนิทกันมากนะครับแล้วก็ด้วยสไตล์น้องเนี่ยก็ แอบเห็นตัวเองในช่วงวัยรุ่นเหมือนกัน จะดีป่าวะเนี่ย
แฝดน้องเหรอ
ไม่ถึงกับแฝด
น้องเหรอ
ก็ พยายามให้น้องใช้ชีวิตในแบบของตัวเองให้มีความสุขมันก็ไม่ต้องเหมือนกันหรอกทางใครทางมันแต่ก็ให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขออนุญาตถามว่าเหมือนตรงไหนที่พอมองนิกกี้แล้วเหมือนเราตอนนั้น
ความประพฤติเหรอ ไม่หรอกก็คือเป็นคนสนุกสนานเฮฮารักเพื่อนชอบ enjoy กับเพื่อนกลุ่มเพื่อนเยอะดูฟุตบอลเหมือนกันคือจริงๆก็มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันนะฮะก็เรื่องนี้ดีทั้งนั้นแหละ
แล้วมีไหมคะว่ามีให้คำแนะนำไหมว่าพี่เคยผ่านช่วงเวลาแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีก็ถามว่าเอ้ยเลิกเหรอแฟนล่าสุด
เอาเหรอเขาบอกเขาเลิกกับแฟนเขา
ไม่รู้ก็ถามว่าเลิกหรือยังอะไรเงี้ย
เขาตอบว่าอะไร
ไม่เจอนานถามเขาเองเหอะเดี๋ยว
เมื่อกี้เขาบอกว่าเรื่องเดือนที่แล้วเขาไม่ตอบเดี๋ยวพี่ป้องคุยกับเขายังไงบ้าง
เอาเรื่องชาวบ้านนะบอกเดี๋ยวเขาก็ด่าผมก็บอกกันว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยอย่าไปกดดันอย่าไปอะไรก็โอ๊ยไม่ต้องสอนหรอกพี่ก็เทพอยู่แล้ว ครับผมแค่แนะนำตามปกติ
จริงๆเขาบอกเราไหมว่าเขามองเราเป็นไอดอลอย่างเงี้ยพี่ป้อง
ก็อำเป็นมุกๆกันมากกว่าครับ ตัวน้อยที่ไหนแล้วครับตอนนี้ตัวพ่อแล้วครับ
แสดงว่าถ้ามองนิกกี้คือเขาจี๊ดกว่าเรา
ก็ด้วยวัยตอนต้องเขาจี๊ดกับผมแน่นอนด้วยวัยที่กำลังแบบฮอร์โมนกำลังพุ่งพล่าน กำลังกัดมันอ่ะ
กัดมัน
ก็คือด้วยวัยของเขาด้วยความสนุกสนานของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นวัยที่ก็เหมือนที่บอกเหมือนมองเรามองตัวเองตอนเด็กๆเงี้ยมันก็เฮฮาปาร์ตี้เตะบอลดูฟุตบอลกับเพื่อนกับฝูงมันก็คือ คล้ายๆนิดๆแล้วกัน
เรามีอะไรอยากจะให้ข้อคิดกับชีวิตของนิกกี้
โอ้โห
น้อง
ด้วยเหรอ
ไลฟ์โค้ชซะหน่อย
สัมภาษณ์ไปเขาแบบซับน้ำตาไปนะ
ไม่มีอะไรครับก็แหมผมก็ไม่ได้กูรูอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็มีเส้นทางของตัวเองแล้วกันผมก็แค่ อยู่ให้มีความสุขแล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดกับกฎสังคมอะไรมากอะไรเงี้ยครับตัวเองมีความสุขไม่เดือดร้อนใครก็น่าจะโอเคแล้วครับนี่เป็นไง
จบสวยจบสวย
หล่อเลย
อย่างพี่ป้องก็ยังจี๊ดอยู่เพราะว่ามีนางเอกรุ่นน้องแบบถ่ายคราวที่แล้วที่น้องลีน่าบอกว่าปลื้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นมันเป็นปลื้มแบบปลื้มนักแสดงตอนเขา9 ขวบใช่ไหมคือมันก็คือปลื้มนักแสดงดาราปกติไม่ได้มาปลื้มแบบในแง่ชู้สาวอะไรครับ
ทำให้มีแบบว่าสาวๆแบบว่ารุ่นน้องเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มีแบบนี้มาเยอะไหม
ก็มีเหมือนกันครับที่แบบว่า อุ้ยพอโตแล้วมันตอนเด็กๆเนี่ยหนูไปกับแม่มาดูพี่อะไรเงี้ยก็พอมีบ้างครับ เขาเด็กวัยนั้นเขาคงเริ่มโตกันแล้วใช่ไหม
สมมติถ้าในอนาคตนี่สมมตินะไม่ได้เรื่องจริงถ้าเรามีแฟนเด็กเราโอเคไหมพี่ป้อง
ก็มีมาตลอด ก็โอเค ไม่ใช่เพราะเราหันไปไหนแล้วมาฟังคำตอบกันสิ ถามไม่อย่าทิ้งดิถามแล้วฟังก่อน
ถาม
แล้วทิ้งเลย
ยังไงถ้าสมมติมันจะต้องมีแฟนเด็กเรา
ก็คือไม่ได้ชอบ เด็กหรือผู้ใหญ่อะไรชอบเขาชอบที่มันชอบมากกว่าแต่ถ้าด้วย
ชอบที่คน
ก็ต้องอย่างนั้นแหละใช่ไหมแต่ว่าด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ย รุ่นเดียวกันเขาก็แต่งงานมีลูกกันหมดแล้วไงครับคงต้องเด็กกว่าอะไร
เพราะหลายคนชอบทรง daddy อย่างพี่ป้องอะอบอุ่นใจดีเวลาให้
ก็ดี คนไม่ชอบก็มีนะลุงก็มีเขาก็ไม่ชอบก็มีมันก็แล้วแต่คนชอบไงบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
มองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเด็กเขาก็ชอบเราเหมือนกันอย่างเงี้ยเนาะพี่ป้องเนาะ
ปฏิเสธยากไหมอย่างเงี้ยคำถามเนี้ย ยากไหม
ผมว่า ไม่ได้เอาตอบเอาหล่อนะเพราะว่ามันก็มีทั้งชอบทั้งไม่ชอบอ่ะคนมันก็มีชอบ รุ่นเดียวกันชอบเด็กกว่าก็มีชอบผู้ใหญ่ก็มีมันโอ้มันหลากหลายมากครับมันไม่ได้เป็นกำหนดตายตัว
เด็กๆเข้ามาหาเยอะไหมครับพี่ป้อง
ไม่อ้อมเลยเหรอ
รุ่นนี้ไม่อ้อมเลยพี่ป้องรีบ
ก็มีเข้ามาขอถ่ายรูปเดี๋ยวยังไม่จบ
เข้ามาถ่าย
ขอถ่ายรูปเข้ามาชื่นชมมาบอก แม่ชอบมากก็มีอะไรก็มีเข้ามา ครับผม
Daddy ของพี่ป้องดูเป็นแบบ
มาทุกยุค
นะคะ
ไม่เคยตกยุค
อะไรนะ
ไม่เคยตกยุค
จริง
ตอบอะไรวะใช่ จะบ้าเหรอ
ก็แปลว่าที่ผ่านมามีอย่างนี้เข้ามา
ตอบว่าไง ก็ไม่มีก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานอะไรเงี้ย คุยกันทักทายหาได้เพราะก็ดีใจที่น้องเขายังรู้จักเด็กรุ่นหลังๆก็ยังรู้จักเราบ้างอะไรเงี้ย
คนเรียกคนบอกว่าลุง ลุงอะไร
มันก็มีบ้างแหละถ้าเนื้อถ้าพ่อแม่เขาเด็กกว่าเราใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าพี่ยังเป็นพี่ป้องอยู่ เหมือนพี่ติ๊กอะไรเงี้ย เป็นพี่อยู่เสมอครับผม
โอเค
โอเค
พี่ป้อง
ครับ
Daddy ต่อไปให้เรียก daddy แล้วกัน
Daddy ป้อง
เรียกพี่ได้ไหม พี่จะให้200ทางไหนวะ
โอเค
กล้องของกล้องนี้นะคะพี่ป้องค่ะ1 2โอเคค่ะ
ปาค่ะ
ปาค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะ
เนี่ยลูกแกก็เรียกกันป่าเนี่ย
พี่ป้องอีกทีพี่ป้องพี่ป้องอีกทีพี่ป้อง
หล่อมากเลยหล่อเกิน
พี่ป้องกลางข้างหลังนะครับพี่ป้องกลางข้างหลังนะจ๊ะหนึ่ง